ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Last Day on Earth นะครับแหมก็ ไม่ได้หายไม่ได้เลิกเล่นแต่ประการใดนะครับ มีคนบอกว่าอยากให้ทำโอเคทำให้จัดไปนะ กว่าจะคิดออกว่าจะทำอะไรนะครับ สืบเนื่องจากนี่เลยนะฮะ เจ้าคนแลกของ ตอนนี้เขาก็ขี้เหนียวมากขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยเวลาจะไปแลกของกับเขาเนี่ย คือไม่ต้องขนของไปเยอะอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เวอร์ชัน 1.4.1 ขึ้นมาเนี่ยเอาขอโทษ 1.4.2 เนี่ย ไอคนแลกของเนี่ยมันบังคับให้เราแลกได้แค่ชิ้นเดียวต่อครั้งเท่านั้น สร้างความลำบากใจให้กับเรามากนะครับเข้างกไม่พอนะ แถมไอพวกNPC แลกของเนี่ยกว่าจะเกิดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คือมันเหมือนมันมี limit เกิดอยู่อะ พอท่านผู้ชมเข้ามาเล่นต่อวันใช่ไหมครับenergy ลดลงหน่อยนึงลดไปประมาณสัก 40-50 เนี่ยไอพวก AirDrop พวกอะไรจะเกิดแล้วใช่ไหมครับ ใน patch นี้ เสร็จแล้วนั่นคือปัญหา มันจะออกติดกันแค่ประมาณวันละประมาณแค่3-4 ชุดเท่านั้นน่ะ หลังจากนั้นมันจะไม่เกิดแล้วต้องรอวันรุ่งขึ้น อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือที่อัปเดตเข้ามาใน 1.4.2 นั่นก็คือทำให้เราต้องปรับตัว แล้วจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราจะหาปืนนะครับโอเค ประเด็นของเราก็คือว่าณตอนนี้เราสามารถหาปืนได้นะครับ แล้วก็ของแปลกๆที่ยังคาไม่ได้อย่างเช่นไอ้เจ้านี่นะครับ ก็คือเราจะได้จากการ ไปฟาร์มที่ป่าแดงครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีประเด็นอีก เดี๋ยวเจอบอสเอยเดี๋ยวอะไรเอยอีกก็ว่ากันไปนะครับสำหรับการไปฟาร์มป่าแดงก็มันจะมีโอกาสได้ปืนพกนะครับในตอนนี้นะที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ มีโอกาสเจอปืนพก แล้วก็มีโอกาสเจอ ลูกซองนะครับ มีโอกาสเจอ 2 อย่างในตอนนี้ M16 เดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้วนะเจอแต่พวกลูกซองกับปืนพกแทนนั่นแหละครับ ก็เลยเป็นวิธีที่จะทำให้เราได้รับปืนในอีกหนึ่งช่องทาง เพราะบางทีคนแลกของมันก็ไม่ได้เอาปืนมาให้เราแลกใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เลยเราจะไปดูกันว่า เราจะหาปืนได้ไหม <laughs> เราจะหาปืนได้ไหม แล้วไปป่าแดงเนี่ยควรเอาอะไรไปบ้างนะครับ ก็เคยทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วใน EP 11 ซึ่งอันนั้นคือฉบับแบบมือใหม่เลยกำลังไปบุกเบิกที่นั่นแรกๆนะครับ เตรียมของไปเยอะเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แต่นี้เป็นเวอร์ชั่นแบบชิลๆแล้ว ผมจะเอาของไปไม่เยอะครับ ก็ชุดก็บ้านๆ ธรรมดาธรรมดาเลย เอาหัวแครอทไปแค่นี้พอ แล้วก็ของโจมตีก็สักสองถ้าเกิดอย่างเงี้ย อาจจะไม่ไหว เพราะว่ามันจะพังก่อน2อัน ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันไปตายเอาดาบหน้ากันแล้วกันว่ามันจะมีอุปกรณ์โจมตี สุ่มเกิดอยู่ที่ป่าหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จบเลยนะครับ ก็ไม่สามารถฟาร์มฆ่าซอมบี้ได้หมดนะครับ โอเคผมก็วิ่งไปเลยนะฮะ run โอเคนะฮะก็สำหรับการฟาร์มป่าแดงสายตาต้องไวดูเรดาร์ให้ตลอดเวลาครับเห็นอะไรวิ่งแปลกๆวิ่งเร็วๆหนีเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ จะเป็นตัวละคร ของบอทที่ถืออาวุธดีๆมานะครับ คือถ้าเกิดเราดูเรดาร์มันไม่ได้วิ่งตรงมาหาเราอะถ้ามันวิ่งแบบเฉียงไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเอา sniper มาลองสังเกตดูก็ได้นะครับถ้ามันไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราแบบตรงๆอะแบบว่าวิ่งแบบเฉียงเฉียงไปเฉียงมาอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันกำลังจะ <laughs> snipe ส่องเราแล้วนะครับ อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับส่วนเทคนิคการต่อสู้ก็บอกมาตลอดแต่เผื่อใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะบอกให้ฟังอีกครั้งก็แล้วกันเรื่องของการโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับคือการกดโจมตีสลับกับ auto นะครับ damage เกิดขึ้นปุ๊บก็ กดสลับได้เลยเทคนิคนี้ผมเรียกว่าโบ๊ะบะนะครับเห็นว่ามันจะฟันเร็วมากนะครับแม้แต่ฝรั่งยังไม่รู้เทคนิคนี้เลยนะฮะ <laughs> ไปดูคลิปของฝรั่งคนรัสเซียมาโหคนดูแต่ละคลิปเป็นแสนเลยแต่ว่าเขาก็ยังไม่ทราบวิธีแบบนี้นะครับ อย่าลืมเทคนิคย่องฟันด้วยนะครับจะได้ damage แรงขึ้น3เท่านะครับ อย่าลืมนะครับเทคนิคโบ๊ะบะเทคนิคย่องฟันนะฮะโดนศัตรูรุมไม่เป็นไรดูก่อนไหวไหม ถ้าเป็นในตัวพ่นพิษก็ปล่อยให้มันพ่นโดนพวกเดียวกันเองด้วยนะครับ ถ้าเป็นไอ้อ้วนก็ภาวนาให้มันกระโดดทับบ่อยๆโดนพวกเดียวกันเองนะครับ โอเคชิวๆนะครับโดนลุมไม่เป็นไรชิวๆอย่าลืมปั๊มเลือดให้เต็มไว้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวดูศัตรูวิ่งมาครับเป็นพวกพ่นพิษอีกแล้วครับ วิธีการหลบพวกพ่นพิษก็คือวิ่งไปอยู่ใกล้ๆมันก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะพ่นไปอีกทางหนึ่งเองเฮ้ยกระโดดโอเคโดนกันเองด้วยนะครับอย่างที่บอกเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ หลบทัน ตายซะนี่ไงเป็นไง ขาขาดเลยกระโดดแล้วเจอผมฟันนะครับ โอเคนะฮะอย่าลืมเทคนิคโบ๊ะบะแล้วก็การย่องไปฟันส่วนไอ้ที่เป็นมีพิษติดอยู่เนี่ยย่องไปฟันมันยากเพราะว่าอัตราการมองเห็นของมันเนี่ยไกลถ้าเกิดเราจะหมอบ ไม่ใช่หมอบอะเรียกว่าอะไรก้มอะถ้าเราจะก้มอะ มันก็เสียเวลาไงคือเราก้มทั้งแมปมันก็กระไรอยู่คนมาถืออะไรมาโอเคงี้น่าจะสู้ได้นะครับ โอเคดูอาวุธที่เขาถือนะครับแล้วก็ดูด้วยว่า เราจะสู้ไหวไหมนะครับส่วนพวกการ์ดก็ ผมมีเยอะแล้วอะ เดี๋ยวของไว้ตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปฟาร์มซอมบี้มาเรามีความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเสื้อผ้าทีหลังนะครับ ยังไงผมคิดว่าเดี๋ยวมีชุดตรงชุดแตกอยู่แล้วนะครับก็เก็บอาวุธก็เก็บของที่จำเป็นมาก่อนนะฮะ ส่วนใครที่เลเวลยังไม่ตันก็พยายามเก็บพวกทรัพยากรไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมสอนสู้ Spitter อีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับวิ่งสวนไปเลย เนี่ยฟันได้3ครั้งเลยชึบชึบชึบจบ นะฮะแค่นี้เองวิ่งสวนมันไปเลยจะได้หลบ การพ่นพิษของมันได้แต่ถ้าเกิดอาวุธเราไม่ได้โจมตีเร็วมาก ก็หลบแล้วก็ฟัน 1 2 นะครับแล้วก็หลบอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยฟันอีก1ครั้งนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องไปตามย้อนดู EP เก่าๆแล้วสรุปให้ฟังใน EP นี้เลยเพราะว่ามีหลายคนก็คือไม่ได้ดูทุกตอนนะครับมาดูแค่บางตอนอะไรเงี้ย แล้วผมก็พยายามจะบอกให้เขาไปดูตอนนั้นสิไปดูตอนนี้สิก็ไม่รู้ว่าพวกเขาได้ไปดูกันหรือเปล่าไง ก็พยายามจะพูดนะครับใครที่บอกว่าพูดซ้ำพูดมากก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะฮะ เหมือนเดิมครับโยก 1 2 แล้วกันอ้าวก็หลบอีกรอบนึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ Spitter ส่วนใหญ่สร้าง damage ให้เราไม่ได้ครับยกเว้นว่าบางตัวมันจะไม่ พ่นพิษใส่เราอ่ะ มันจะมีแค่บางตัวนะครับที่วิ่งมาตีเราเลยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะ พ่นพิษใส่เราก่อน2ครั้งอยู่แล้วนะมาดูกล่องแรกกันครับว่าได้อะไร ที่ปะนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเลยได้ปืนเลยนะครับทันทีไอ้พวกนี้ผมไม่เอ้ยเดี๋ยว อยู่ในกระเป๋านานไม่ได้ครับเพราะว่าศัตรูชุกชุม ผมจะไม่เก็บของที่ผมมีเยอะอยู่แล้วนะครับพวกการ์ดพวกอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็ใช้แค่ครั้งเดียวต่อ1บังเกอร์ถูกป่ะ แล้วก็ไม่รู้จะเก็บไปเยอะๆทำไมแล้วบางคนก็ยังถามอยู่ว่า การ์ด B หาจากไหน นะครับก็คือมันสุ่ม drop จากพวกซอมบี้นั่นแหละ แล้วก็จะมีคนถามต่ออีกว่าแล้วการ์ดอื่นๆล่ะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ได้กับ A กับ B ใช่ไหมครับแล้วการ์ดพวก C D E F อะไรพวกเนี้ยใช้ที่ไหนคือถ้าเราคิดนิดนึงมันก็คงจะใช้ในบังเกอร์นั่นแหละแต่แค่บังเกอร์เหล่านั้นเรายังไปไม่ได้เท่านั้นเองนะครับระบบรถก็ยังไม่มีพอระบบรถไม่มีเราก็ไม่สามารถไปหาทรัพยากรระดับสูงได้ โอ๊ย หนีครับอย่างนี้ไม่คุ้ม มากันแบบนี้หนีดีกว่านะฮะ พอระบบรถไม่เปิดก็ทำอะไรต่อลำบากนะครับ อันนี้ก็พูดไว้เป็นข้อมูลกันละกันอันนี้คลิปนี้ควรฟังเลยนะ สู้ไปพูดไปบางทีมันก็ลืมไง เมื่อกี้พูดถึงอะไรแล้วนะการ์ดใช่ป่ะก็สุ่มได้จากกล่องกับซอมบี้แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าได้แค่ A กับ B เท่านั้นการ์ดอื่นก็เก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่เปิดนะครับเพราะว่า ยัง craft รถไม่ได้ พอ craft รถไม่ได้ปุ๊บยัง craft ของดีๆไม่ได้นะครับ นั่นแหละแล้วยังมีคนถามอยู่เลยบังเกอร์ A บังเกอร์ A อ่ะ เข้ายังไงนะครับก็ยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้พัฒนายังไม่เปิดระบบตรงนั้นมานะครับ ก็คือตอบปัญหาที่ถามบ่อยด้วยเลยในคลิปนี้นะฮะ อะไรวะอ๋อเชือกผมก็มีเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยโยนทิ้งกันแล้วกันแล้วก็มีคนเคยมาใช้คำว่าหลอกผมกันแล้วกันบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถ อะไรอะ เก็บได้นะมันแบบว่างัดแงะเศษเหล็กได้นะ ผมก็เลยแบบหุ้ยจริงเหรอมันทำได้แล้วจริงเหรอโอ้โหก็เลยรีบวิ่งมาป่าแดงเลยปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมแล้วพอผมไปคอมเมนต์ตอบบอกว่าเนี่ยผมไปลองเมื่อกี้เลยนะมันยังทำอะไรไม่ได้เลยครับต้องเก็บของไอชิ้นนี้ยังไงเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าไม่ถึง5นาทีอะคอมเมนต์นั้นหายไปเลย <laughs> ผมไม่ได้ลบด้วยนะคิดว่าเจ้าตัวน่าจะลบไปแล้วนะครับ คือเวลาเราพูดคุยหรือเอาข้อมูลอะไรมาคุยกันเนี่ยคืออย่าไปเล่นเวอร์ชัน mod นะครับคือบางคนบอกอะไรอะใครจำมหากาพย์ฆ่าบอสผมได้บ้าง เอา M16 ยิงดิยิงเข้าแล้วเป็นไงล่ะพอทำให้ดูไม่ได้สักอย่างเลย นะฮะ มีพวกบอกให้เอา M16 ยิง ก็พอเอามาก็ยิงไม่ได้ นะแล้วก็มีคนบอกว่าเอ้ยใช้ไอ้นี่ดิเลื่อยดิ ก็เอาเลื่อยมาทดสอบให้ดู ก็ไม่ได้อีกก็ยิงเข้าแค่2อีก ฟันเข้าแค่2พวกบอกให้ใช้ลูกซองดิ ผมก็ไปหาลูกซองมาสรุปยิงเข้าบอสแค่3คือแบบว่า คือก็เข้าใจว่าหวังดีอยากให้ผมฆ่าบอสได้แต่ว่าต้องดูนิดนึงผมไม่ได้เล่น mod นะครับไม่ได้ใช้ตัวโกงเนาะเพราะฉะนั้นพวก damage หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่าตัว mod อยู่แล้ว โอเคครับกล่องผมเพิ่งเจอไป2กล่องก็เจอปืนกระบอกเดียวนะครับนี่คือกล่องที่3ที่ผมเจอนะฮะ จัดไป มีอาวุธเต็มเลยนะจริงๆเอามาแค่2อันก็พอเห็นไหมอาวุธอะ <laughs> เอาแค่2อันก็พอมันจะมีบางอย่างให้เก็บอยู่แล้วนะครับ ถ้าโชคดีนะเหมือนที่ผมพูดต้นคลิปนะครับ เฮ้ยตกใจนะว่าคนนะฮะ พยายามทำให้เลือดเต็มไว้ตลอดนะครับอันนี้ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ยการ์ดได้กันเป็นว่าเล่นเลยนะ ใครที่หาการ์ดไม่เจอนี่แสดงว่าดวงท่านไม่มีจริงๆดูดิ พอลองมาฟาร์มที่ป่าเหลืองหรือป่าแดงนะครับมีกันแบบว่าไม่อยากเก็บกันเลย เชือกผมทิ้งเลยแล้วกันแล้วก็ตอนนี้กระเป๋าผมว่างละไอกระเป๋าเสื้อผมว่างต้องหาอะไรมายัดใส่ก่อน ส่วนพวกกวางถ้าเผื่อใครเพิ่งมาดูเนาะอยากจะฆ่าก็คือต้องหมอบเข้าไปฟันนะครับ แต่คือที่บ้านผมมันมีหนังเยอะมากแล้วไงก็เลยปล่อยไปนะไม่รู้จะไปฆ่ามันทำไมเนี่ยการ์ดอีกแล้วเห็นนะ <laughs> คือแบบว่า ได้กันเยอะได้กันง่ายมากนะครับแล้วก็พวกเนี่ยพวกทองพวก กระป๋องสีพวกมือถือเนี่ยไว้ทำอะไรคือในอนาคตทำได้แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ไง คือพอเราคราฟรถไม่ได้ทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะครับ ก็คือพวกนาฬิกาพวกมือถือเนี่ยเอาไว้สกัดทำแผงวงจรอันเนี้ย ต้องมีอันนี้ก่อน เปิดให้ดูก่อนเลยนะครับ มันเอาไว้ทำแผงวงจร ซึ่งเราต้องมี Electronic Lab ก่อน ซึ่งของพวกนี้ก็อย่างที่บอกอะว่ามันยังหาไม่ได้ เพราะรถมันยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าวันไหนที่รถ ATV ใช้ได้เมื่อไหร่อะนั่นแหละ มันก็จะทำให้เราสามารถไปหาทรัพยากรระดับสูงขึ้นได้ แล้วเราก็จะคราฟของต่างๆได้ การเดินทางไปที่โน่นที่นั่นที่นี่นะครับ การคราฟของที่เหลือมันก็จะทำได้นะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราบุกป่าแดงครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากจะฟาร์มของอะไรต่อฟาร์มได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ฟาร์มและสาธิตให้ดูแค่นี้นะครับ ว่าการมาบุกป่าแดงเนี่ย ผมมาบุก 10 ครั้งเนี่ย มีปืนอย่างน้อย 1 กระบอกประมาณ 9 รอบเลย คือมาแทบจะเจอทุกอันเลยนะครับ บางทีก็ได้ลูกซอง บางทีก็ได้ อย่างที่เห็นนะได้ปืนพกใช่ไหมครับแล้วก็พยายามสำรวจให้ครบทุกกล่อง เพราะกล่องที่ป่าแดงจะมีตั้งแต่ 4 กล่องขึ้นไป เคยเจอสูงสุด 6 กล่องที่ผมเคยเจอนะ ใครที่เคยเจอมากกว่านี้ก็ท่านโชคดีมากครับ ผมก็เคยเจอแค่ 4-6 กล่อง เพราะในคลิปนี้ก็รู้สึกจะมีแค่ 6 กล่องหรือ 5 กล่องนะไม่ได้นับด้วยเดี๋ยวช่างมัน โอเคนะฮะ นี่ก็คือจะเป็นวิธีการหาปืนในยุคข้าวยากหมากแพงละกัน <laughs> เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็นะช่วงนี้นะครับลำบากเราก็ใช้วิธีนี้มาฟาร์มที่ป่าแดง แล้วก็ภาวนา ว่าจะไม่เจอบอสนะครับ Big One นะครับ แล้วถ้าเกิดเจอบอสทำไงก็ย้ายป่าเลย จะกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะย้ายมาป่าเหลืองก็ได้ มาเปิดกล่องมาฟาร์มของอะไรที่ป่าที่สีเหลืองก็ได้ แต่โอกาสได้ปืนแทบไม่มีเลยนะ คือมันต้องเป็นป่าแดงขึ้นไปนะครับ หินแดงก็ได้อ้าวป่าแดงหรือหินแดงก็ได้แล้วแต่สะดวก ขาดเหล็กขาดหินก็มาหิน ขาดไม้ก็ไปป่าเท่านั้นเองนะครับ คงไม่ต้องพูดมากเรื่องพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเรื่องของระบบการปล้นบ้านละ หรือการเล่นเป็นกลุ่มๆอันเนี้ยเร็วๆนี้จะมีนะครับ จะเป็นการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาซอมบี้มาบุกบ้านอ่ะใครที่ ไม่เคยฝึกป้องกันบ้านเลย อันนี้อันตรายแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยซอมบี้มาบุกบ้านมันก็ไม่ต้องอยู่บ้านดิไปทำอย่างอื่นนู่นนั่นนี่เดี๋ยวท่านจะรู้เลย คือท่านต้องเริ่มสร้างบ้านได้แล้วนะครับ ท่านต้องเริ่มสร้างบ้านได้แล้ว เพราะระบบการเล่นแบบหลายคนเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาแล้ว นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลายคนกลัวเลยก็คือเรื่องของการ reset เพราะอันนี้เป็น beta ใช่ไหมครับ มันจะ reset ข้อมูลไหม ผู้พัฒนาบอกว่าตอนแรกเขาคิดจะรี แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้ว เขาพยายามจะเก็บข้อมูลที่สำคัญสำคัญ หรือจะเก็บข้อมูลคงเดิมให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ นะครับ และถ้าถึงกรณีที่เลวร้ายสุด ถ้าเขา reset ข้อมูลนะครับ ถ้าเขา reset ข้อมูล ไม่ต้องเสียดายเงินที่เคยเติมไป ไม่ต้องเสียดาย เพราะเขาจะ หาทางชดเชยให้ของที่เราเคยมีนะครับที่เราเคยซื้อน่ะเขาก็จะจัดหามาให้เหมือนเดิมแต่บางอันอาจจะต้องถูกเอาออกจากเกมและจะชดเชยเป็นอย่างอื่นให้แทนซึ่งใครที่ เพิ่งรู้ข้อมูลเหล่านี้แสดงว่าท่านยังไม่ได้ติดตามในแฟนเพจเราโฆษณาเลยติดตามในแฟนเพจเราจะรู้ข้อมูลพวกนี้ก่อนใครนะครับเพราะว่าเวลาผู้พัฒนาโพสอะไรปุ๊บเนี่ยผมจะแปลแล้วก็แชร์ในแฟนเพจให้เรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นแนวรีวิวผสมบ่นกันละกันว่าท่านผู้ชมจะเจออะไรในอนาคตนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันละกันไว้ด้วยนะสวัสดีครับ